หวัดดีครับพ่อสำหรับคลิปนี้ผมเป็นปครรถด่วนนครศรีธรรมราชเราก็รับเชื้อเพลิงไป หนึ่งพัน ลิตรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเงิน สามหมื่นกว่าบาทถ้าเราเยกไปทางขวาเราจะไปตังวันนี้เราจะตรงไปนะครับเปิดไปนครศรีธรรมราชตอนนี้เรากำลังผ่านสถานีไส้ใหญ่นะครับสถานีที่สองก็เป็นสถานีช่องเขาส่วนสถานีที่สามก็เป็นสถานีรอนพิบูลเดี๋ยวเราจะไปจอดสถานีหน้านะครับก็คือสถานีชุมทางเขาชุมทองนั่นเองจะเห็นได้ว่าเราเยกมาทางซ้ายก็คือไปเส้นนครศรีธรรมราชถ้าตรงไปก็จะลงใต้สำหรับสถานีหน้าที่ต้องจอดก็คือสถานีทุ่งหล้อนะครับซึ่งอยู่ตัดจากสถานีเขาชุมทองและสถานีสุดท้ายที่ต้องจอดก็คือสถานีโคกคลำเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับก็คือสถานีนครศรีธรรมราชนั่นเองก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราต้องสลับรถเอารถจักรไปต่ออีกฝั่งนึงแล้วเราก็รอกลับเป็นกระบวนไปร้องเวลาสี่โมงเย็นตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามแล้วนะครับผมก็มาตรวจเตรียมความพร้อมกระบวนรถเมื่อกระบวนรถพร้อมนะครับเวลาสิบหกศูนย์ศูนย์เราก็ออกจากสถานีนครศรีธรรมราชตอนนี้เราออกจากสถานีนครศรีธรรมราชแล้วลองเบรกนิดนึงว่าใช้งานได้ดีไหมเมื่อใช้งานได้ดีก็ลุยกันเลยนะครับสำหรับค่ารถนี้ก็จอดเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือไปจอดที่สถานีโคกคลามถัดไปก็เป็นสถานีทุ่งหล้อแล้วก็สถานีชุมทางเขาชุมทองเดี๋ยวเราจะไปจอดอีกที่นึงก็คือสถานีชุมทางทุ่งสงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวรไปนั่นรถจักรที่นี้สำหรับในการเป็นคนขับในวันนี้ขบวนไปหน้าออกจากทุ่งสงเวลาแปดโมงสี่สิบห้านาทีไปถึงนครเวลาเก้าโมงห้าสิบห้านาทีในส่วนของขากลับขบวนแปดสิบหกออกจากสถานีนครศรีธรรมราชเวลาสี่โมงเย็นไปถึงทุ่งสงเวลาสิบเจ็ดศูนย์เจ็ดสรุปได้ว่าไปกลับเราใช้เวลาแปดชั่วโมงยี่สิบสองนาทีก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดใจกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับหวัดดีครับผู้